สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับป๊อปนะคะ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะได้มาทำการส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ วันนี้ป๊อปจะพามาชม Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะคะ ตัวนี้ได้ตกแต่งสไตล์ Wide Body ให้กับลูกค้านะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ไบเทอร์โบ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะพาไปชมรอบๆคันนะคะ ว่าได้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้าง ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ Ford ทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อป๊อปได้ที่เบอร์โทรหรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป๊อปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป๊อปทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ